ผมกราบสวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ต่อต่อน้ำต่อคือเก่าครับผม นี่ก็มากับพันต้นเก่าครับผม แม่ก็ ต่อ มาใบสองหมองครับ ครับผม นี่เป็นรอบ สามแล้วครับนี่ แม่ไปแล้วครับผม แม่เพิ่นบินเด็ด ป้องนี่ครับผมไป ต้นกล้วยนี่ครับ พามาตัด ไม้ต่อเขาครับ แล้วก็สิ หน้ามือต่อนะครับผมมัน ครับผมเดี๋ยวให้แม่เพิ่นบินกลับมารอบนี้เดี๋ยวสิพา พี่พาน้องหน้าไปเบิ่งครับว่า พอ ห้างอยู่บ่ครับผม ครับผมเดี๋ยว เนื้อ ห้าสิป้านี่ครับเดี๋ยวพา พี่พาน้องย่างเวลาทั้งหมดครับผม ทางนั้นแม่เพิ่นบินไปครับ แม่เพิ่นบินไปทางนั้นครับผม นี่พานำไปเบิ่งครับ ครับผมแม่เพิ่นบินมานี่แหละครับผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องลาดเบิ่ง ป้องนี้ครับ ผม พากันย่างน้ำมาครับ ครับผม เห็นแล้วครับผม แต่ว่า ห้างมาก่อยใหญ่ครับคำ ลูกฟุตบอลครับผมเบิ่งครับ สู้ไหมพี่ ให้น้องเบิ่งครับผม กล้องบ่โฟกัสครับ เรื่องก็ฝนก็ตกแน่ครับ มืดแน่ครับผม ครับผมมาแล้วครับผม ทางนึงครับ มันก็อยู่หมอง มืดแน่ครับผม จังหวัด ถ่ายกล้องที่บ่เห็นปานใดครับผม โอ้โหมันแล้วครับ ทางนึงเดี๋ยวก็ ปาไปก่อนครับให้เพิ่นใหญ่อีกหน่อยครับเดี๋ยวสิพาพี่ พาพี่พาน้องมาเอาครับผม